ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สัตตปัพพปุพพสิกขาและปุพพสิกขาวรรณนา พระอมราภิรักขิตะ อมโรเกิดวัดบรมนิวาสรจนา ต่อไปจะเป็นตติยปาราชิก มนุสสวิคหสิกขาบทที่สาม ความว่า ภิกษุใดแกล้งภาพกายมนุษย์ตั้งแต่ปฐมวิญญาณตั้งลงก็คือตั้งแต่ปฏิสนธิ เกิดกลละรูปในครรภ์มารดาเสียกลละรูปก็ มีขนาดเท่ากับ หยดน้ำมันงาใสที่ติดอยู่บนปลายหญ้าที่สลัดออกแล้วเจ็ดครั้งที่เหลือเล็กน้อยนั่นแหละคือกลละ ถ้าถ้ากายมนุษย์ตั้งแต่ปฏิสนธิที่เกิดกลละรูปในครรภ์ของมารดาเสียจากชีวิต คือฆ่าให้ตายแม้แต่ประกอบยาร้อนและเหยียบนวดเป็นต้นหรือตั้งเครื่องศัสตราวุธต่างๆอันจักสังหารชีวิตมนุษย์ไว้หรือสรรเสริญความตายว่าท่านจะต้องการอันใดด้วยความเป็นอยู่ชั่วช้าลามกไม่เสมอเพื่อนตายเสียดีกว่าตายแล้วก็จะได้สุคติหรือบอกอุบายให้ตายคือบังคับว่าท่านจงเชือดคอเสียจงกินยาพิษเสียเป็นต้นเธอประสงค์จะให้ตายและทำดังนี้มนุษย์นั้นตายในขณะนั้นหรือนานไปจึงตายด้วยเหตุนั้นก็ดีแม้เธอนั้นก็เป็นปาราชิก มนุษย์เป็นวัตถุแห่งปาราชิกอมนุษย์ยักษ์เปรตเป็นวัตถุแห่งถุลใจ เดรัจฉานเป็นวัตถุแห่งปาจิตตีนั้นถ้าไปฆ่าพวกอมนุษย์พวกยักษ์พวกเปรตพวกนี้ก็ ถ้าตายต้องอาบัติถุลใจถ้าไม่ตายก็ทุกกฎพวกเดรัจฉานนี่ถ้าไปฆ่าตายก็ปาจิตตีถ้าไม่ตายก็ทุกกฎเหมือนกัน ถ้าฆ่ามนุษย์ตายปาราชิกถ้าไม่ตายก็ถุลใจ ก็แลประโยคแห่งปาณาติบาตมีหกคือ สาหัตถิกประโยคนิสักขิยประโยคอานัตติกประโยคถาวรประโยควิชามยประโยคอิทธิมยประโยคนี่ก็หมายถึงว่าประโยคก็คือการประกอบความเพียรในการที่จะไปฆ่ามีหลายแบบก็ต้องมาตัดสินตามแบบมันมีหกประเภทประโยคหกด้วยกันในการฆ่า อันแรกสาหัตถิกประโยคนั้นว่า ประโยคความเพียรในที่จะฆ่าสัตว์อันบังเกิดด้วยมือของตนเองก็คือทำเอง สาหัตถิกประโยคนี้ทำด้วยมือตนเอง คือภิกษุปรารถนาจะฆ่าสัตว์เองและประหารด้วยกายมีมือและเท้าเป็นต้นหรือด้วยของเนื่องด้วยกายมีหอกดาบเป็นต้นอันนี้ก็เป็นสาหัตถิกประโยค ส่วนนิสักคียประโยคอันที่สอง ประโยคคือการซัดหรือว่าขว้างไป ได้แก่ภิกษุใคร่จะให้ผู้อยู่ที่ไกลตายและยิงพุ่งซัดขว้างไปซึ่งศัสตราวุธมีธนูหน้าไม้และหอกยนต์ก้อนศิลาเป็นต้น ด้วยกายหรือว่าด้วยวัตถุอันเนื่องด้วยกายอันนี้ก็ขว้างซัดยิงต่างๆเนี่ยเรียกว่านิสักคียประโยค ในสหัตถิกะและนิสักคียะทั้งสองประโยคนี้จัดเป็นสอง สองก็คือเฉพาะและไม่เฉพาะหมายถึงว่าเจาะจงจะให้ตายกับไม่ได้เจาะจง เจาะจงก็คือเจาะจงบุคคล ไม่เจาะจงบุคคลโดนใครตายก็แล้วแต่อันนี้ก็ทั้งสหัตถิกะและนิสักคียะนี่นะทำด้วยมือตนเองหรือว่าซัดขว้างอาวุธไปก็มีสองประเภท ที่เจาะจงนั้นก็ได้แก่ภิกษุเจาะจงผู้ใด และประหารเองก็ดีหรือซัดขว้างไปก็ดีถูกผู้นั้นตายก็เป็นกรรมพันธ์หมายถึงว่าเครื่องผูกคือกรรมนั้น ตามวัตถุนั้น ก็คือกรรมผูกพัน ก็คือเป็นอันตายถ้าตายแล้วก็ต้องปาราชิกถ้าไม่ตายก็ต้องอาบัติไปตามกำลัง ถ้าถูกผู้อื่นตายไม่เป็นกรรมพันธ์เพราะว่าเจาะจงเจาะจงจะให้คนนี้ตายแต่ว่าเมื่อ ยิงไปแล้วทำการฆ่าแล้วผู้ที่เจาะจงนั้นไม่ได้ตายคนอื่นตายอันนี้ไม่เป็นกรรมพันธ์ คือว่า เจาะจงมนุษย์ผู้ใดถูกมนุษย์ผู้นั้นตายจึงเป็นปาราชิกถ้าถูกคนอื่นตายก็ไม่ได้เป็นปาราชิก ถ้าถูกมนุษย์ผู้อื่นหรือว่าอมนุษย์และเดรัจฉานไม่เป็นอาบัติอันใด มีโทษเงินนะไม่ได้เป็นปาราชิกแต่ว่าก็คงจะต้องมีโทษอาบัติอย่างอื่น ถ้าเจาะจงอมนุษย์และเดรัจฉาน เดรัจฉานตายเป็นทุลใจ และปาจิตตี อันนี้หมายถึงว่าถ้าเจาะจงอมนุษย์และเดรัจฉาน ถ้า อมนุษย์ตายก็เป็นทุลใจถ้าเดรัจฉานตายก็เป็นปาจิตตีตามวัตถุ ถ้าถูกมนุษย์และเดรัจฉานอื่นตายก็ไม่เป็นอาบัติเหมือนกันเพราะว่าเจาะจงจะฆ่าคนนี้แต่ไปถูกคนอื่น เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นอาบัติ ตามวัตถุนั้นแต่อาบัติรองจะต้องมี ไม่เจาะจงที่ไม่เจาะจงนั้นคือภิกษุไม่เจาะจงด้วยคิดว่า ภิกษุไม่เฉพาะไม่ได้เจาะจงนะด้วยคิดว่าใครๆก็จงตายเถิดแล้วประหารหรือซัดขว้างไป ถ้าถูกพระอรหันต์หรือว่ามารดาบิดาของตนเองตายเป็นอนันตริกรรมด้วยเป็นปาราชิกด้วยถ้าถูกอมนุษย์หรือยักษ์เปรตสัตว์เดรัจฉานตายก็เป็นอาบัติตามวัตถุนั้นๆไป ถูกอมนุษย์ตายก็เป็นทุรใจเป็นพวกสัตว์เดรัจฉานตายก็ปาจิตตี ในประโยคที่เฉพาะเจาะจงและไม่เฉพาะเจาะจงสองอย่างนี้ผู้ต้องประหารนั้นตายในขณะนั้นหรือตายที่หลัง ตายด้วยโรคอันนั้นก็ดีเป็นกรรมพันธ์แก่ผู้ประหารในขณะประหารนั้นก็คือต้องอาบัตินั่นเอง ไม่จะตายเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ต้องอาบัติตอนที่ประหาร อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ทั้งสาหัสสิกะแล้วก็นิสสัคคิยะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือเฉพาะเจาะจงกับไม่เฉพาะเจาะจง ประโยคที่สามก็คืออานัตติกะประโยคนั้นว่า ประโยคเกิดจากการบังคับคือภิกษุบังคับหมายถึงใช้ให้ผู้อื่นว่าท่านจงฆ่าผู้นี้ผู้นี้ดังนี้ ในประโยคนี้ให้พึงรู้จักนิยมหกอย่างหมายถึงการกำหนดการกำหนดหกอย่างนะว่าถ้าไปใช้คนอื่นเขาให้ไปฆ่าบังคับคนอื่นไปฆ่ามีกำหนดความนิยมกำหนดหกอย่างก็คือนิยมวัตถุกำหนดวัตถุอย่างหนึ่งแล้วก็นิยมการก็คือกำหนดการนิยมโอกาสได้แก่กำหนดโอกาสสถานที่ที่จะให้ฆ่า นิยมอาวุธก็ใช้อาวุธอะไรในการฆ่านิยมอิริยาบถให้ฆ่าด้วยอิริยาบถอย่างไหนหรือว่าให้อยู่ในอิริยาบถอย่างไหนจึงฆ่า แล้วก็นิยมกิริยาวิเศษหมายถึงว่าด้วยอาการแทงด้วยอาการฟันด้วยอาการยิงนะแต่ นี่เป็นการกำหนด นิยมวัตถุก็คือการกำหนดบุคคล นิยมวัตถุนะหมายถึงว่ากำหนดบุคคลที่จะพึงฆ่า คือกำหนดผู้ใดและบังคับให้ฆ่า ผู้รับบังคับฆ่าผู้นั้นตายเป็นอาบัติทั้งผู้บังคับและก็ผู้ฆ่า ถ้าผู้ฆ่าไปฆ่าผู้อื่นโดยสำคัญว่าผู้นั้นก็ดี ผู้บังคับก็พ้นโทษนั้นไปฆ่าผิดตัว นั้นกำหนดให้ไปฆ่าคนใดถ้าไปฆ่าคนที่กำหนดนั้นก็ผู้ที่สั่งก็เป็นปาราชิกด้วยผู้ฆ่าเป็นภิกษุก็เป็นปาราชิกด้วย แต่ว่าถ้าฆ่าผิดตัวคนสั่งก็ไม่เป็นอาบัติคนฆ่าเป็นอย่างเดียว ถ้าผู้ฆ่าไปฆ่าผู้อื่นด้วยสำคัญว่าผู้นั้นหรือว่า ไปฆ่าผู้อื่นด้วยสำคัญว่าเป็นผู้นั้นก็ดีผู้บังคับก็พ้นโทษไป กำหนดการนั้นก็คือกำหนดเวลาเช้าเป็นต้น ผู้ฆ่าไปฆ่าเสียในเวลาอื่นมีเวลาเย็นเป็นต้นดังนี้ก็ผิดสังเกตคนบังคับคนสั่งก็ไม่เป็นอาบัติ นิยมโอกาสก็คือกำหนดที่ให้ฆ่าคนอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ร้านเป็นต้น ผู้ฆ่าไปฆ่าในที่อื่นมีเรือนและนอกบ้านเป็นต้นก็ผิดสังเกตคนสั่งก็พ้นอาบัติ นิยมอาวุธนั้นคือกำหนดให้ฆ่าด้วยหอกด้วยดาบผู้ฆ่าไปฆ่าด้วยอาวุธอื่นๆก็ผิดสังเกตเหมือนกัน นิยมอิริยาบถนั้นคือกำหนดให้ฆ่าคนที่อยู่ด้วยอิริยาบถยืนเดิน ผู้ฆ่าไปฆ่าคนที่อยู่ด้วยอิริยาบถอื่นคือนั่งหรือนอนก็ผิดสังเกตเหมือนกัน นิยมกิริยาวิเศษนั้นคือกำหนดให้ฆ่าด้วยการแทงหรือว่าฟันผู้ฆ่าไปฆ่าด้วยกิริยาอื่นคือด้วยการตีหรือว่าด้วยการเชือดก็ผิดสังเกตเหมือนกันเพราะนั้นคนสั่งก็พ้นอาบัติไปคนที่ไปฆ่าก็ มีโทษต้องอาบัติ ต่อไป ที่ว่าผิดสังเกตนั้นก็คือผู้บังคับไม่เป็นอาบัติเป็นแต่ผู้ฆ่าเท่านั้น ถ้าถูกตามสังเกตก็คือตามที่สั่งเป็นอาบัติด้วยกันทั้งสองคนเลย อันหนึ่งถ้าผู้รับบังคับนั้นไปฆ่าไม่ได้กลับมาบอกผู้บังคับผู้บังคับกลับบังคับอีกว่าท่านอาจฆ่าได้เมื่อใดก็จงฆ่าเมื่อนั้นเถิดดังนี้ แม้นานสักร้อยปีผู้ฆ่าคงจะฆ่าได้เป็นแน่ผู้บังคับก็เป็นอาบัติในขณะบังคับผู้ฆ่าก็เป็นอาบัติในขณะที่ฆ่า เพราะฉะนั้นก็สั่งแล้วให้ไปฆ่ากลับมาบอกว่าฆ่าไม่ได้ครับ คนสั่งสั่งอีกว่าท่านฆ่าได้เมื่อไหร่ก็ฆ่าเลย จะรอ รอไปรอมาจนกระทั่งคนสั่งฆ่า พระภิกษุที่สั่งฆ่าเนี่ยนะตายมรณภาพ แล้วก็อยู่ไปอีกห้าสิบปี คนที่ถูกสั่งเนี่ยก็เลยฆ่าตายฆ่าคนที่สั่งเอาไว้เนี่ย เพราะฉะนั้น พระภิกษุที่มรณภาพไปผู้สั่งนี่นะเป็นอาบัติตั้งแต่ตอนสั่ง เป็นอาบัติตั้งแต่ตอนสั่งเพราะนั้นก็เป็นปาราชิกตอนสั่งแล้วนะ น่าจะเป็นเรื่องวิจิตรมากเลย มันตายเลยก็คงจะไปไม่ดี ต่อไปก็เป็นถาวรประโยคถาวรประโยคนั้นว่า ประโยคถาวรตั้งมั่นก็คือประเภทที่วางกับดักหรือว่าทำหลุมพรางไว้เป็นต้นเนี่ย คือภิกษุจะฆ่าผู้อื่นด้วยเครื่องฆ่าอันถาวรได้แก่ขุดบ่อขุดหลุมและพนักยนต์ กระดานหกและตั้งเครื่องศาสตราวุธมีดาบเป็นต้นไว้ และละลายยาพิษในบึงในบ่อเหล่านี้เพื่อจะให้ผู้อื่นมาตกตาย ถูกตายหรือว่าติดกับดักแล้วก็ตายก็ดี และนำเอารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักและน่ากลัวเพื่อจะให้ผู้อื่นเหือดแห้งหรือว่าสะดุ้งตกใจตาย หรือดักแล้วฟ้าทับเหวไว้เหล่านี้ชื่อว่าถาวรประโยค อันหนึ่งภิกษุเขียนหนังสือพรรณนาความตายว่าผู้ใดตายอย่างนี้อย่างนี้จักได้ลาภยศได้ไปเกิดในสวรรค์ดังนี้ก็นับเข้าในถาวรประโยคเหมือนกัน ในถาวรประโยคนี้ภิกษุเฉพาะคือเจาะจงผู้ใดถ้าผู้นั้นตายก็เป็นอาบัติตามวัตถุนั้นถ้าผู้อื่นตายไม่เป็นอาบัติตามวัตถุไม่เป็นอาบัติแต่ว่าอาบัติเบาเนี่ยต้องมีรองลงมาแน่นอน ถ้าภิกษุไม่เฉพาะคือไม่เจาะจงคือคิดว่าผู้ใดผู้ใดก็จงตายเถิดดังนี้ก็เป็นกรรมพันธ์ตามวัตถุที่ตาย คือพระอรหันต์และมารดาบิดาของภิกษุนั้นตายก็เป็นอนันตริยกรรมด้วยเป็นปาราชิกด้วย ถ้ามนุษย์อื่นและยักษ์เปรตเดรัจฉานตายก็เป็นปาราชิกหรือว่าทุรใจหรือว่าปาจิตตีตามวัตถุนั้น เครื่องที่เป็นถาวรประโยคนี้ ดังแล้วและหนังสือเป็นตัวอย่าง แล้วและหนังสือ ภิกษุให้ปลาหรือว่าขายเขาเสีย ผู้ที่ได้ไปจัดแจงใหม่ก็เป็นโทษด้วยกันทั้งสองก็คือเขียนหนังสือให้ฆ่าตัวตายเนี่ยนะหนังสือนั้นตกไปอยู่กับผู้ใดคนอื่นตายก็มีโทษทั้งนั้นเลยหรือว่าเอาแล้วไปให้คนอื่น คนอื่นก็ไปดักสัตว์ตายหรือว่าดักมนุษย์ตายก็เป็นอาบัติ ทั้งผู้ที่ให้ไปด้วยนะ ถ้าภิกษุร้อนใจว่าสัตว์ตายมากเอามาแต่ไหนก็เอาไปไว้ที่เดิมจึงพ้นโทษ ถ้าซื้อเขามาคืนให้เจ้าของเดิม กลับเอามูลค่า กลับคืนให้เจ้าของเดิมเอามูลค่ามาเสียจึงจะพ้นโทษก็คือเอามูลค่าเอาของไปคืนเขา ถ้าแล้วภิกษุทำเองหนังสือภิกษุเขียนเอง เอาเผาไฟเสียให้หมดจึงจะพ้นโทษ ถ้าคันแล้วไฟไหม้ยังไม่หมดผู้อื่นได้ไปเอาไปประหารผู้อื่นตายเจ้าของเดิมก็ไม่พ้นโทษเหมือนกัน ถ้าหนังสือไฟไหม้ไม่หมดผู้ใดเอามาเรียงเข้าอ่านได้ตามแล้วแล้วก็ตายด้วยหนังสือนั้น เจ้าของเดิมก็ไม่พ้นโทษเหมือนกัน ก็แลวิชามยประโยคคือประโยคที่ว่าด้วยเรื่องของวิชาเนี่ยนะประโยคอันแล้วด้วยวิชาคือภิกษุร่ายมนต์อาคมต่างๆและใช้คุณพูดผีใดๆก็ดี ทำให้ผู้อื่นจุกเสียดอย่างใดอย่างหนึ่งตายดังนี้ชื่อว่าวิชามยประโยค ถ้าเจาะจงผู้ใดผู้นั้นตายก็ไม่ผิดสังเกตถ้าผู้อื่นตายก็เป็นอันผิดสังเกตก็ไม่อาบัติปาราชิก ถ้าไม่เฉพาะเจาะจงก็เป็นอาบัติตามวัตถุที่ตาย อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิชามยะประโยคใช้วิชาอาคมมนต์ต่างๆต่อไปก็เป็นอิทธิมยประโยคนั้นว่าประโยคอันสำเร็จด้วยอิทธิอันบังเกิดแต่กรรมดังฤทธิ์นาคฤทธิ์ครุฑฤทธิ์ยักษ์ฤทธิ์เทวดาฤทธิ์พระราชา หากว่าภิกษุมีตาเป็นอาวุธโกรธถลึงตาแลดูผู้ใดด้วยหมายจะให้ตายถ้าผู้นั้นตายก็เป็นอาบัติด้วยอิทธิมยประโยค อันหนึ่งภิกษุขุดบ่อเป็นต้นเพื่อจะให้สัตว์ตกตาย ในประโยคที่ขุดนั้นไม่เป็นปาจิตตี เป็นทุกกฎทุกๆประโยคขณะที่ขุดดินเพื่อจะทำหลุมพรางให้คนอื่นตกตายเป็นอาบัติทุกกฎ เพราะว่าเป็นปุพพประโยคแห่งปาณาติบาต ถ้าขุดไม่เฉพาะ คือไม่เจาะจงสัตว์ใดๆตกลงมาก็ คงเป็นอาบัติทุกกฎ ขณะที่ขุดนี้เป็นอาบัติทุกกฎ ถ้ายักษ์เปรตมีกายเป็นเดรัจฉานและอมนุษย์ หรือเดรัจฉานมีกายเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานก็ดีตกลงเกิดทุกขเวทนาก็เป็นทุกกฎเหมือนกัน ถ้ามนุษย์ตกลงเกิดทุกขเวทนาเป็นทุลใจ ถ้ายักษ์เป็นต้นตกลงตายก็เป็นทุลใจถ้ามนุษย์ตายก็เป็นปราชิกสัตว์เดรัจฉานตายก็เป็นปาจิตตีไป อันหนึ่งภิกษุไม่แกล้งจะให้ตายดังสากสองอันพิงกันอยู่ภิกษุถือเอาสากอันหนึ่งสากอันหนึ่งก็ล้มทับเด็กตายไม่เป็นอาบัติเพราะว่าไม่ได้แกล้งจะให้ตาย ภิกษุไม่รู้ว่าเขาจะตายด้วยเหตุนี้ดังภิกษุให้บิณฑบาตอันเจือด้วยยาพิษแก่ภิกษุอื่นฉัน ภิกษุผู้ฉันนั้นตายก็ไม่เป็นอาบัติเพราะว่าไม่รู้นะว่ามียาพิษอยู่ ภิกษุไม่มีความประสงค์จะให้ตายดังให้ยาแก่ผู้อื่นกินแล้วก็ตายไม่เป็นอาบัติ ภิกษุบ้าเป็นต้นพวกที่มีจิตกระสับกระส่ายพวกที่ถูกเวทนาครอบงำแล้วก็พวกอาทิกรรมิกะพวกนี้ก็ไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทนี้เป็นสานติกะก็คือต้องเพราะบังคับด้วยทำเองก็ตามใช้คนอื่นทำก็ตาม เรียกว่าสานติกะ สานติกะหมายถึงว่าเป็นไปกับการบังคับ ใช้คนอื่นก็เป็นอาบัติเหมือนกัน มีองค์ห้าก็คือสัตว์เป็นชาติมนุษย์หนึ่ง รู้อยู่ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตข้อที่สอง ข้อที่สามจิตประสงค์จะฆ่า ข้อที่สี่พยายามด้วยประโยคทั้งหกก็คือพวกสาหัตถิกะทำด้วยมือของตนเองก็ตามหรือว่านิสักคียะปล่อยอาวุธไปก็ตามอาณติกะสั่งคนอื่นเขาหรือว่าถาวรประโยควางกับดักวิชามยะใช้พวกมนต์ต่างๆอิทธิมยะก็ใช้ฤทธิ์ ด้วยประโยคหกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ แล้วก็ข้อที่ห้าก็คือสัตว์นั้นตายด้วยความพยายามนั้น จะตายทันทีหรือว่าตายอีกสิบปียี่สิบปีด้วยโรคอันนี้ก็แล้วแต่ด้วยการประหารด้วยการฆ่านี้ก็แล้วแต่ พร้อมด้วยองค์ห้านี้จึงเป็นปาราชิก สิกขาบทนี้เป็นอทินนาทานสมุฏฐานเป็นอทินนาทานสมุฏฐานมีสมุฏฐานเดียวกันกับทุติยปาราชิกอทินนาทานแต่ว่าสิกขาบทนี้เป็นตติยปาราชิก ก็คือเป็นกิริยาเกิดเพราะการกระทำเข้าไปฆ่าการกระทำการฆ่า สัญญาวิโมกข์หมายถึงว่าพ้นได้ด้วยมีสัญญาที่ไม่คิดฆ่าสัญญาอย่างอื่นไปถึงจะพ้น ก็เป็นสจิตกะก็คือมีเจตนามีเจตนาในการที่จะกระทำมีความรู้ในการที่จะฆ่า แล้วก็โลกวัชชะก็เป็นการกระทำด้วยอกุศลจิต รู้อยู่แล้วก็เป็นกายกรรมเป็นวจีกรรม ได้ทั้งกายทวารแล้วก็ทางวจีทวารสั่งเขาฆ่าก็ได้ อกุศลจิตก็ต้องเป็นประเภทโทสะมูลจิตเพราะว่า เจตนาไม่ดีในการให้เขาสิ้นชีวิตเป็นทุกขเวทนาเท่านั้น เท่ากับโทสะมูลจิตทุกขเวทนาที่นี้หมายถึงโทมนัสเวทนานั่นเองเกิดกับโทสะมูลจิตสองดวง ส่วนอทินนาทานสมุฏฐานก็เป็นสมุฏฐานสามก็คือกายจิตวาจาจิตแล้วก็กายวาจาจิต มีสมุฏฐานสามด้วยกันอันนี้ก็เป็นตติยปาราชิกจบ เรื่องของการฆ่ามนุษย์ ต่อไปอุตริมนุสธรรมสิกขาบทที่สี่เป็นจตุถปาราชิกสิกขาบทนะปาราชิกข้อที่สี่ความว่า ภิกษุใดไม่ตรัสรู้เลยเป็นคนมุ่งลาภมุ่งความสรรเสริญอวดอุตริมนุสธรรมซึ่งเป็นเครื่องรู้เครื่องเห็นแห่งพระอริยเจ้าอันสามารถน้อมเข้ามาในตนด้วยความเท็จว่าเรารู้เราเห็นอุตริมนุสธรรมอย่างนี้อย่างนี้ด้วยกายหรือวาจาหรือทั้งกายวาจาแก่ผู้อื่นที่เป็นชาติมนุษย์เขารู้ความในขณะนั้นภายหลังจะมีผู้ซักไซ้ก็ตามเขาไม่ซักไซ้ก็ตามคือเชื่อก็ตามหรือไม่เชื่อก็ตามเนี่ยเธอก็ต้องปาราชิกเสียแล้วในขณะที่อวดนั่นเอง แม้เธอประสงค์ความบริสุทธิ์คือเป็นคฤหัสถ์เป็นต้น และจะกลับปฏิญญาว่า ข้าไม่รู้ไม่เห็นดอกแกล้งพูดว่ารู้ว่าเห็นพูดปดดังนี้ ก็ไม่พ้นโทษมาสารภาพแล้วก็ไม่พ้นโทษ เว้นไว้แต่สำคัญว่าตนได้อุตริมนุสธรรมนั้นแล้วกล่าวตามความสำคัญจึงไม่เป็นอาบัติเพราะฉะนั้นก็เมื่อมาอวดก็เป็นอาบัติไปแล้วก็ต้องไปเป็นคฤหัสถ์หรือเป็นสมณเณรไป อุตริมนุสธรรม นั้นว่าอุตริมนุสธรรมเนี่ยนะแปลว่าเป็นธรรมแห่งมนุษย์อันยิ่ง คือมหคตธรรมก็ได้แก่รูปาวจรอรูปาวจรและโลกุตระธรรม รูปาวจรฌานสี่ก็คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อรูปาวจรฌานสี่ก็คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ และวิชาหกก็คือมโนมยิทธิญาณอิทธิก็คือเนรมิตกายอื่นออกจากกายของตนได้ อิทธิวิธิญาณความรู้แผลงอิทธิฤทธิ์ต่างๆทิพพโสตญาณความรู้ให้หูทิพย์เกิดขึ้นเจโตปริยญาณญาณที่กำหนดรู้จิตผู้อื่นปุเพนิวาสญาณญาณที่ระลึกชาติได้จุตูปปาตญาณญาณรู้จุติปฏิสนธิของสัตว์เหล่าอื่น เหล่านี้เป็นมหคตธรรมพวกอภิญญาพวกนี้ก็เป็นจตุตฌานหรือว่าปัญจมฌานฌานที่ห้าโดยปัญจกนัยเป็นอภิญญาจิตรูปาวจรปัญจมฌานกิริยากับรูปาวจรปัญจมฌานกุศลสองดวงนี้ สองดวงนี้เป็นอภิญญาจิตธรรมะเรียกธรรมอภิญญาห้าเหล่านี้ ส่วนโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผลและพระนิพพานเหล่านี้เป็นโลกุตระธรรม เป็นโลกุตระธรรม วิโมกข์สามสมาธิสามคือสุญญตวิโมกข์สุญญตสมาธิอนิมิตตวิโมกข์อนิมิตตสมาธิอัปปนิหิตวิโมกข์อัปปนิหิตสมาธิ มัคคภาวนาสามสิบเจ็ดก็คือโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการนั่นเองสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคประกอบด้วยองค์แปดก็ดี ปหานะสามก็คือการละราคะโทสะโมหะ วินีวรณตาสามก็คือจิตเปิดจากราคะโทสะโมหะ และวิชาที่สามก็คืออาสวัคยญาณอาสวัคยญาณนี้เป็นโลกุตระ วิชาสามหรือว่าเป็นอภิญญาที่หกนั่นเอง เหล่านี้นับเข้าในมรรค สมาบัติสามก็คือสุญญตสมาบัติอนิมิตตสมาบัติอัปปนิหิตสมาบัติเหล่านี้เป็นชื่อของผล มหคตธรรมและโลกุตตรธรรมเหล่านี้แลชื่อว่าอุตริมนุสธรรม เพราะว่าผู้ใดได้ผู้นั้นเป็นมนุษย์อันยิ่งกว่ามนุษย์สามัญ อุตริมนุสธรรมนี้ไม่มีในตนภิกษุกล่าวว่าเราถึงปฐมฌานเป็นต้นก็ดีเราได้อิทธิวิธิญาณเป็นต้นก็ดีและกล่าวว่าได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเป็นต้นก็ดีเราได้มรรคได้ผลเราเป็นพระโสดาบันเป็นต้นก็ดีเราเป็นพระอริยเจ้าเรามาละราคะแล้วเป็นต้นก็ดีกล่าวอวดดังนี้ด้วยกายหรือวาจาเมื่อจะกล่าวก็รู้ว่าเราจักปด เมื่อกล่าวอยู่ก็รู้ว่าเราพูดปด กล่าวอวดแก่ผู้ใดผู้นั้นเป็นมนุษย์เป็นบรรพชิตก็ตามเป็นคฤหัสถ์ก็ตามเป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามแต่เขารู้ความในขณะนั้นว่าเธอได้ฌานได้มรรคได้ผลเป็นต้นเขาจะเชื่อว่าจริงก็ตามไม่เชื่อก็ตามภิกษุนั้นเป็นปาราชิก ถ้าผู้ฟังเขาไม่รู้ความภิกษุนั้นต้องทุลใจ ถ้าอาศัยตนแต่อ้างผู้อื่นกล่าวว่าผู้ใดอยู่ในวิหารของท่านผู้นั้นได้ปฐมฌานเป็นต้น ผู้ฟังรู้ความในขณะนั้นภิกษุนั้นต้องทุลใจ ผู้ฟังไม่รู้ความต้องอาบัติทุกกฎ ก็แลจะไม่เป็นอาบัติคืออนาบัติ ในสิกขาบทนี้คือบอกด้วยสำคัญว่าได้ถึง และไม่ประสงค์ในที่จะอวด สำคัญผิดอย่างนี้ไม่เป็นอาบัติและภิกษุบ้าเป็นต้นไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทนี้เป็นอนานัตติกะมีองค์ห้าอนานัตติกะหมายถึงว่าใช้คนอื่นนี่ไม่เป็นอาบัติสำหรับตัวเอง ใช้คนอื่นให้อวดตัวเองนี้ไม่ต้องปาราชิก คนไหนอวดคนนั้นก็เป็นปาราชิกเรียกว่าอนานัตติกะก็คือ ไม่ต้องเพราะใช้ มีองค์ห้าก็คืออุตรินุสธรรมไม่มีในตนหนึ่งข้อที่สองอวดด้วยมุ่งลาภมุ่งความสรรเสริญข้อที่สามไม่อ้างผู้อื่นข้อที่สี่บอกแก่ผู้ใดผู้นั้นเป็นชาติมนุษย์ข้อที่ห้าเขารู้ความในขณะนั้น ถ้าพร้อมด้วยองค์ห้านี้จึงเป็นอาบัติปาราชิก สมุฏฐานวิธีเป็นต้นก็เหมือนกับอทินนาทานสิกขาบทก็คือเป็นทุติยปาราชิกสมุฏฐานหรือว่าอทินนาทานสมุฏฐาน มีสมุฏฐานสาม สมุฏฐานสามก็คือกายจิตวาจาจิตแล้วก็กายวาจาจิตเป็นกิริยาเกิดเพราะการทำสัญญาวิโมกข์ด้วยพ้นได้ด้วยสัญญาอื่นแล้วก็สจิตตกะเป็นโลกวัชชะกายกรรมวจีกรรมแล้วก็อกุศลจิตมีเวทนาสามเลย มีเวทนาสามเป็นโสมนัสโทมนัสก็ได้อุเบกขาก็ได้ขณะที่อวด อันนี้ก็ จบจตุถปาราชิก ประมวลปาราชิกหมดด้วยกันก็มียี่สิบสี่ก็คือ มาในอุเทศส่วนภิกษุมีสี่ปาราชิกของภิกษุมีสี่ ส่วนนางภิกษุณีเป็นอาสาธารณะอีกสี่เป็นแปดนะ เป็นแปด แล้วก็อภัพพปาราชิกหมายถึงเป็นปาราชิกเพราะว่าเป็นอภัพพบุคคลก็พวกอะไรบ้างปันดาหนึ่งเถยสังวาสคนลักเพศลักสังวาสสอง ติทิยะปกันตกะคือผู้ที่เป็นภิกษุอยู่ไปเข้ารีดเดรัจฉีเนี่ยสามละ ก็เดรัจฉานสี่ผู้นี้ก็เป็นปาราชิกบรรลุมรรคผลไม่ได้ ฆ่ามารดาห้าฆ่าบิดาหกฆ่าพระอรหันต์เจ็ดประทุษร้ายนางภิกษุณีนี่ก็ถ้าไปข่มขืนนางภิกษุณีนี่ก็เป็นปาราชิกไม่บรรลุมรรคผลอันนี้ก็แปด ทำสังฆเภทเก้า ทำร้ายพระพุทธเจ้าโลหิตท่อสิบ แล้วก็คนมีเพศทั้งเพศหญิงเพศชายอุปโตปยัญชนกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดกับแปดเดิม ก็คือของภิกษุสี่ภิกษุณีสี่ นะก็เป็นสิบเก้าแล้ว กับนางภิกษุณีอยากเป็นคฤหัสถ์นุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดโดยอาการดังคฤหัสถ์อีกเป็นคฤหัสถ์แล้วก็มานุ่งห่มแบบคฤหัสถ์ ก็เป็นยี่สิบจำพวก กับอนุโลมปาราชิกอีกสี่อนุโลมปาราชิกก็ได้แก่ภิกษุมีนิมิตยาวอวัยวะเพศยาวก็ใส่นิมิตในทวารหนักของตนเองนี่ก็ปาราชิกเหมือนกัน อันที่สองภิกษุหลังอ่อนก็ก้มลงเอานิมิตของตนเองมาอม อมนิมิตของตนเองหลังอ่อนก้มแล้วก็อมนิมิตของตนเองก็ปาราชิกเหมือนกัน ภิกษุเอาปากอมองคชาตของชายอื่นก็ปาราชิกเหมือนกัน แล้วก็ภิกษุนั่งทับองค์กำเนิดของชายอื่น นั่งทับองค์กำเนิดชายอื่นก็ปาราชิก จึงรวมปาราชิกทั้งหมดเป็นยี่สิบสี่ดังนี้ บุคคลที่เป็นปาราชิกทั้งหมดนี้ ถ้าตามสิกขาบทก็ภิกษุสี่ ภิกษุภิกษุณีแปดแต่ว่าเป็นสาธารณะเหมือนกันสี่ นั่นก็ของภิกษุสี่ภิกษุณีสี่แล้วก็พวกอภัพพปาราชิกอีกอภัพพปาราชิกอีกสิบเอ็ด แล้วก็ภิกษุณีนุ่งห่มแบบคฤหัสถ์อยากเป็นคฤหัสถ์ รวมเป็น สิบสองเป็นยี่สิบ กับภิกษุภิกษุณีอนุโลมปาราชิกอีกสี่อย่าง รวมทั้งหมดก็เป็นยี่สิบสี่นี่คือบุคคลที่ต้องปาราชิก เพราะฉะนั้นต้องปาราชิกตามพระวินัยบัญญัติก็มีต้องปาราชิกโดยความเป็นบุคคลนั่นเองก็มีในการกระทำผิดก็มีหรือว่าอย่างสัตว์เดรัจฉานก็เป็นปาราชิกอยู่ในตัวอุปโตปยัญชนกพวกนี้ก็ปาราชิกในตัวแต่ผู้ทำอนันตริยกรรมนี้ก็ทำปาราชิกเหมือนกัน ปาราชิกะวรรณนานิธิตาจบในเรื่องของปาราชิกแต่เพียงเท่านี้เรื่องของสังฆาทิเสสก็เอาไว้ต่อในวันพรุ่งนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุการแด่ท่านทั้งหลายผู้ที่มีศรัทธาฟังพระวินัยเพื่อให้เกิดความเลื่อมใส ศีลก็จะได้บริบูรณ์เป็นปัจจัยแก่สมาธิและปัญญาเพื่ออบรมไตรสิกขาโพธิปัจจยธรรมต่อไปขอให้ได้บรรลุอริยมรรคผลโดยทั่วกันด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ